สวัสดีครับวันนี้นะครับ <coughs> จะมานำเสนอ การกาดน้ำไก่ใน ฤดูร้อนนะครับ เราจะมีวิธีการยังไงนะครับ ในการกาดน้ำไก่เข้าอันแรก ของ ฤดูร้อนนะครับ เพราะว่าไก่มันจะ หอบนะครับ ถ้า กาดน้ำ ให้ให้ขนมันแห้ง เวลา มันชนปลายยกนะครับเหลืออยู่ สี่ห้า นาที มันจะหอบ ถ้าไก่หอบแล้ว ไก่ก็จะสามารถวิ่งออกได้นะครับ เพราะว่ามันหายใจไม่ทันนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ลองนำไปใช้ดู อันนี้ นำไปใช้จริงแล้วนะครับ ในสนามมาตรฐาน สนามทั่วไป สนามไหนๆ การกาดน้ำใน ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ลองมาดูว่าในฤดูร้อนนี่ จะมีวิธีการยังไงนะครับ ข้อที่หนึ่ง เราสมมุติว่าเหลือเวลาอีก ยี่สิบ นาทีนะครับ ในการกาดน้ำ เราได้สัก สิบห้า นาทีนะครับ <coughs> เราก็กาดไปเรื่อยๆ กาดไป กาดไปพอมัน อย่าให้มันเปียกนะครับ พอมันชุ่มๆ พอมันหมาดๆนะครับ พอมันหมาดๆแล้วเราก็ปล่อยมันเดินนะครับ ครั้งแรกนะครับ เรากาดพอมันหมาดๆอย่าให้มันเปียก ให้มันเดินเดินเล่นนะครับ ไก่มันจะได้คลายตัว ร่างกายจะได้ชุ่ม ร่างกายจะได้ชุ่มชื้นนะครับ พอเหลือเวลาอีก ห้า นาทีนะครับ ห้า นาทีสุดท้าย เราก็กาดให้มันเปียกเลยนะครับ กาดเปียกเสร็จแล้ว พอจะเข้า หลังจากห้านาทีเสร็จแล้ว เราก็ปล่อยมันเดิน เดินเล่น พอจะเข้าสนามทีนี้ เราก็เอาน้ำบีบใส่หลังมัน นะครับ น้ำใส่ขวด แล้วก็เจาะรู ก็บีบใส่หลัง แล้วก็บีบใส่คอ บีบใส่ก้น บีบใส่ ข้างปีกสองข้างนะครับ <coughs> เวลาไก่ชนนะครับ ไก่เข้าไปชน ไก่จะไม่หอบนะครับ เพราะว่าเวมันจะปรับร่างกายของมันเองนะครับ จากการสังเกตและการ ทำจริงนะครับ อันนี้ทำจริงนะครับ วิธีการแก้ปัญหาในการไก่ที่ จะไม่ทำให้มันมันหอบนะครับ ปลายยก ได้ผลดีนะครับ ไก่ไม่ไม่หนาวไม่สั่น ไก่ ไก่มันจะ คึกตลอด คล้ายๆกันกับคนเรานี่แหละครับ ได้อาบน้ำ อาบน้ำมันก็จะ จะอะไรครับ จะไม่ร้อนร่างกายก็จะได้ปรับอุณหภูมิที่เหมาะสมครับ ขอบคุณครับ